สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel นะคะวันนี้ค่ะพี่ก็จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะคะ
มาโลตัสค่ะทุกคน ซื้อของนะ
วันนี้เป็นวันซื้อของเข้าบ้านนะคะ ทุกคนมาซื้อกับข้าวแล้วก็มาเดินดูของใช้ด้วยนะคะ
ห้าเก้าเก้า ชั้นเราอ่ะมันพังแล้วอ่ะ
โซนนี้จะเป็นโซนพวกกล่องพลาสติก แล้วก็พวกกล่องเก็บของต่างๆนะคะ ทุกคน ไปช้อปปิ้งด้วยกันค่ะ
เห็นเก้าอี้อยู่ไหนวะ เข้าไปดูหม้อหุงข้าวก่อน
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ เป็นห้างโลตัสนะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะ มาซื้อของกินของใช้ก็สะดวกดีนะคะ ทุกคนเดินตากแอร์เย็นๆ โซนนี้จะเป็นพวกโต๊ะรีดผ้านะคะ ของใช้ต่างๆ มีเยอะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปดูหม้อหุงข้าวค่ะ เนื่องจากว่าหม้อหุงข้าวที่บ้านนะคะ ทุกคนใกล้จะพังแล้ว เดี๋ยวเราก็แวะดูเครื่องครัวกันก่อนค่ะทุกคน
กระทะเหล็ก ถูกเหรอ มีด เครื่องครัว เออมาดูหม้อหุงข้าวกัน เจ็ดร้อยแปดสิบ จานชามนะจ๊ะ นี่ไง ช้อนช้อนเกาหลี สไตล์โคเรีย อืม ขวดน้ำ แปดสิบเก้าบาท ที่บ้านใช้แบบนี้อยู่ อันนี้เท่าไหร่ เก้า หนึ่งจุดสองลิตร เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวเราไปดูหม้อหุงข้าว อุ้ยตะกร้าน่ารัก <laughs> น่ารักแต่ว่านี้หลุด
เราได้ตังค์แล้วมาซื้อ
ฮะ
เปฉีดยาง
เออ
แปดสิบเก้าบาท
อืม นี่ไงโถปั่น โถปั่นแบบไฟฟ้าน่ะ ไม่ต้องดึงอ่ะ พ่อทำของแม่พังอ่ะ ตะหลิว ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ก็ไข่เราได้ตังค์
ดูราคาก่อน เดี๋ยวนี้กระทะถูก ราคาไม่แพง สองเก้าเก้า เอยี่สิบแปด ปะ
ลูกนะอยู่ข้างร้านโรงเรียน
อืม
ร้านนี้
ฝุ่นเกาะมันเห็นง่าย ทุกคนมาดูหม้อหุงข้าวกัน จะซื้อหม้อหุงข้าวใหม่ อ๋อ นี่ อันนี้มีหม้อนึ่งให้ด้วย แต่กลัวไม่ทนนะ สองจุดสองลิตร อันนี้เท่าของพี่รมเนี่ย เท่าของพี่รม
นี่พอดี
เก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบเก้า เอารุ่นนี้แหละ รุ่นเก่าเราไม่มีขายแล้วเนาะ ของเราอันเก่าอ่ะหนึ่งจุดแปดลิตร อันนี้สองจุดสองลิตร
นี่ราคา นี่ราคา นี่มันน้ำได้ไหม
เหมือนเล็กเลย หนึ่งลิตร หนึ่งลิตร ก็ไซส์ใหญ่ smart home กลัวมันไม่ทน
นะคะ สี่ร้อยห้าสิบเก้า
ชาร์จแล้ว
เคลือบเทฟลอนนะคะ ไม่ติด
นี่ต้องไซส์นี้พอถ้าจะซื้อ ชาร์จ ชาร์จมันใช้สิบกว่าปีแล้วพังเลยไม่ซื้อ
เอารุ่นไหน
เอารุ่นธรรมดาเลย มันทำความสะอาดง่าย ไปไปดูหมู ราคาในแอปมันจะถูกกว่า
มาซื้ออาหารสดกันค่ะทุกคน มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ วันนี้เราจะซื้อเป็นหมูนะคะทุกคน แล้วก็ จะซื้อไก่แล้วก็หมูนะคะ แล้วก็ซื้อปลา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ ส่วนต่างๆของปลาหมึกเนาะ
อันนี้แหละที่เขาไปหั่น
ตรงนี้จะเป็นปลาปลา ปลาซาบะนะคะ เดี๋ยวพี่จะซื้อไปแกงส้มนะคะทุกคน มาดูโซนด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พี่ขอตัวไปเลือกซื้อหมูก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ